สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights Endfield นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละครอาเคเดียนะครับ ซึ่งก็เรียกสั้นๆว่าน้องแกะแล้วกันนะครับอันนี้คือติดปากจาก ภาค original นะครับ ก็คือเรียกน้องแกะกันมาตลอด เพราะว่าชื่อในภาค original เนี่ยเรียกโคตรยากเลยว่ายังไม่รู้เลยว่าอ่านว่าอะไรนะ แต่ก็ บางคนเรียกว่าเอยานะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเกมนี้นะ มาลุยกันเลยแล้วกัน ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครแจกระดับ 6 ดาวนะครับ แจกสำหรับผู้เล่นใหม่เลย เป็นตัวที่อยู่ในโรสนับสนุนนะครับ เป็นผู้สนับสนุนหรือสาย supporter นะ มาดูกันว่าความสามารถมีอะไรบ้างนะครับ โจมตีธรรมดาจะเป็นระยะไกลนะครับทำ damage เป็นธรรมชาติ มาดูในส่วนของ main skill นะครับ หรือทักษะการต่อสู้จะ ทำ damage โดยการพุ่งใส่เป้าหมายนะครับทำ damage เป็นธรรมชาติโดยมีเงื่อนไขนิดนึงถ้าศัตรูติดสถานะกัดกร่อนอยู่ จะใช้สถานะนั้นหรือเรียกว่ากิน stack สถานะนั้นนะ กิน stack กัดกร่อนนะครับ ขออภัยไม่ใช่ stack กัดกร่อนไม่ใช่ stack มันเป็นสถานะไปแล้วนะ มันแปลงเป็นสถานะไปแล้ว เอาเป็นว่าใช้สถานะกัดกร่อนถูกแล้วนะครับ ทำให้ศัตรูติด debuff นะครับอ่อนไหวต่อการโจมตีทั้งกายภาพและเวทนะครับก็คือจะโดน damage ไม่ว่าจะกายภาพหรือเวทได้แรงขึ้นนะครับดังนั้นตัวละครนี้สามารถที่จะ เอาไปเล่นได้ทั้งทีมกายภาพแล้วก็ทีมเวท ด้วยนะครับเล่นได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะแต่มีเงื่อนไขเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรนะครับ เงื่อนไขจะไปอยู่ที่ skill combo นะครับ skill combo จะเปิดใช้งานเมื่อตัวละครที่เราบังคับอยู่เนี่ยหรือควบคุมเนี่ยโจมตีพิฆาตใส่ศัตรู ที่ไม่มี stack ของกายภาพหรือ stack สถานะเวทนะครับ ห้ามมี stack อยู่เลยนะครับไม่งั้น combo ไม่ออกนะ ก็คือ stack กายภาพก็ที่เราเรียกกันว่าเปราะบางนะครับ แล้วก็ stack เวทก็ไม่จะเป็นอะไรก็ตามนะครับจะเป็น stack จากไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ห้ามมีติดอยู่ที่ตัว ทำให้ตัวละครนี้จะมีเงื่อนไขการใช้ที่ ในตอนแรกสำหรับ ตอนที่เล่นแรกๆผมคิดว่าเป็น combo ที่ใช้ยากมากนะครับจริงๆแล้วคุณต้องจัดทีมให้ดีก็คือต้องใช้กับทีมที่ไม่เหลือ stack พวกนี้ไว้กับศัตรูเลย อย่างเช่น ถ้าเป็นกายภาพก็ต้องไป ตัวละครที่เอา stack เปราะบางเนี่ยมาใช้งานแบบให้มันหายไปอ่ะ ทำให้ stack หายไปอย่างเช่นเอ็นมินของเราก็ทำได้นะครับ ใช้บทขยี้เพื่อจะล้าง stack เปราะบางแปลงเป็น damage นะครับ หรือวูฟการ์ดก็จะเป็นกิน stack ไฟ เพื่อทำ damage เพิ่มเติมนะครับไฟหรือไฟฟ้าก็ได้นะครับ Wolf Guard เป็นต้นนะครับ เมื่อ combo แล้วเนี่ยจะพุ่งใส่เป้าหมายทำ damage ธรรมชาตินะครับ แล้วศัตรูที่พุ่งใส่ไปเนี่ยจะติด เป็นเหมือนกับ เป็นควันเขียวๆนิดนึง รอ delay สั้นๆอ่ะ delay แป๊บหนึ่งแล้วมันจะระเบิด ออกมาทำ damage กายภาพอีกรอบหนึ่งแต่ damage จะลดลงครึ่งหนึ่งนะรอบนี้ แต่อันนี้มีผลเป็น AOE นะครับศัตรูที่ยืนอยู่รอบๆเป้าหมายตัวนั้นเนี่ยจะโดนสถานะกัดกร่อนตัวของตัวมันเองด้วยนะ จะโดนกัดกร่อนด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเอาไว้ combo กับ skill เป็น skill เนี่ยแหละนะพอศัตรูติดกัดกร่อนปุ๊บเอา main skill พุ่งชนเพื่อให้ติด สถานะ debuff โดน damage แรงขึ้นนะ ต่อมาถ้า ultimate จะเป็นการร่ายต่อเนื่องนะครับ นั่นแปลว่าถ้าโดนขัด จากการ stun หรือใดๆก็ตามนะตัวละครจะหยุดร่ายได้นะครับ สำหรับ skill นี้นะ การร่ายต่อเนื่องจะเป็นการปล่อย แกะน้องแกะ อีกตัวหนึ่งชื่อดอลลี่แล้วออกมาเป็นแบบ หลายๆตัวนะครับ ซึ่งทิศทางในการออกมันจะมั่วไปหมดเลยมันจะสุ่มออกมานะครับ มันเหมือนกับ เหมือนภูเขาไฟระเบิดมันจะมีเศษกระจุยกระจายออกมาเดี๋ยวไป ลองไปลง ห้องจำลองแล้วจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับทำ damage เป็นธรรมชาตินะครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าศัตรูจะโดน damage จาก skill นี้ได้เพียงครั้งเดียวต่อ 0.3 วินะครับ ก็คือไม่ให้ damage มันรัวจนเวอร์วังเกินไปนะครับอ่ะเสริมนิดนึงใน skill คำอธิบายไม่มีพูดนะครับ ทั้ง ultimate และ skill main skill นี้เนี่ย สามารถที่จะ spawn หรือว่าปล่อยแกะทิ้งไว้บนพื้นได้ ซึ่งเราสามารถเดินไปเก็บเพื่อ heal ให้กับตัวละครที่เราควบคุมอยู่ได้นะครับ ทั้งสอง skill เลยนะ นั่นทำให้ตัวละครนี้ก็มี ความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะ ก็ตอนปัจจุบัน ผมใช้ทีม นี้
指揮は任せる。
นะครับ ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้จะใช้ทีมนี้ ซึ่ง damage ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ข้อเสียนิดเดียวก็คือ อาจจะเน้นไปที่ damage เดี่ยวซะมากกว่า แต่มันก็ damage หมู่มันก็ทำได้ เพราะว่ามัน combo กับลาเวทัน ซึ่งเดี๋ยวลาเวทันเราค่อยมา cover ในคลิปถัดไปนะครับ ไว้พูดถึงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตัดไปเจอกันที่ฝึกซ้อมครับ ไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่การฝึกซ้อมนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะ อันแรกเขาก็จะสอนโจมตีธรรมดา ซึ่งให้ดูศักยภาพ เฉยๆแล้วมั้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะสอนใช้ ทักษะต่อสู้นะ มาถึงก็กดใช้ของน้องแกะได้เลย ก็จะเห็นว่าเนี่ยจะมี spawn แกะบนพื้นซึ่งเก็บและฮิวตัวเองได้นะครับ เก็บ3อันได้เลย เอามาจะเริ่มสอนการ combo แล้วครับ ให้โจมตีพิฆาตไปก่อนอันนี้จะเห็นว่าศัตรูมันไม่ติด stack อะไรเลย มันก็จะออก combo ของน้องแกะได้ มินตามนะครับ รอแป๊บนึงระเบิดนะครับ กดใช้ทักษะเป็น skill นะครับ ไอ้ระเบิดตะกี้เกิดจากระเบิดของน้องแกะนะ ไม่ใช่ของเอ็นมินนะครับ ระเบิดจากของน้องแกะนะ ต่อมาสอน ultimate นะครับ ซึ่งก็ทำต่อจากตะเกียคือ combo นะครับ พอระเบิดปุ๊บ เอาเป็น skill ชน แล้วก็ตามด้วย ไล่ระหว่างที่ไล่เราสามารถจะบังคับได้ด้วยนะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมี spawn แกะบนพื้นไปด้วย สามารถที่จะ เก็บมาฮิวตัวเองได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ